เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อคอปาด เราเดินเส้นคอนะ แล้วก็ตัดหัวผ้าออก ให้เหลือไม่ต้องถึงหนึ่งเซนนะ เห็นหัวผ้าไหม ตัดหัวผ้าออกนะ แล้วทีนี้ตัดผ้าเฉลียง ความกว้างประมาณนิ้วกระเบียด เอามาดามคอ เวลาดามวางริมผ้าเนี่ย ให้ตรงกับริมผ้าเสื้อที่เราตัด แล้วก็เย็บตามเส้นคอที่เราเดิน มันเป็นสีดำจะเห็นยากหน่อยนะ เย็บตามเส้นคอที่เราเดิน ทีนี้เวลา วางดึงผ้า อันเนี้ยมันจะไม่เหมือนกุ้นแล้วนะ อันนี้มันคือการดาม ดามก็คือเย็บแล้วก็เพื่อที่จะหลบลงไปข้างล่าง ใช่ไหม หลบลงไปข้างล่างทีนี้ เวลาเราหลบแล้วเนี่ย ตรงส่วนที่เราจะพับอีกทีนึงเนี่ย จะต้องไม่ตึง ถ้าตึงแล้วมันจะย่น เราก็จะต้อง ดูจากแนวนอกเนี่ย แนวนอกของเส้นเฉลียงเนี่ยนะ เนี่ย อย่าให้มันตึง จับมันโค้งตามตัวเสื้อ ตรงนี้ ตรงที่จะเข้าคอเนี่ย มันก็จะหย่อนนิดๆ ต้องหย่อนนิดๆนะ ไม่เหมือนกับกุ้น ถ้ากุ้นเนี่ยต้องดึงให้ตึง แต่อันนี้คือการดาม ดามต้องไม่ดึง ต้องให้มันหย่อน ผ้าเฉลียงมันก็จะค่อนจะยืดหยุ่นไง จะให้มันตึงก็ได้ จะให้มันย่นก็ได้ ให้มันหย่อนเข้าไป บางทีก็ ถ้าเจอจังหวะหัวไหล่ก็ต้องให้เป็นจีบเลยแหละ แต่หย่อนมากก็ไม่ได้นะ หย่อนมากมันก็เวลาหลบมาแล้วเนี่ย มันก็จะเยอะไป กะเอาพอประมาณ ฝึกทำบ่อยๆ เราก็จะรู้ว่าเราควรจะดึงผ้าขนาดไหน หย่อนผ้าขนาดไหน หัดเอาเศษผ้ามาหัดทำไปก่อน เอาเศษผ้ามาตัดรูปทรงคอ แล้วก็หาเศษผ้าซับในมาหลบดูซิ ให้มันคล่องมือก่อน แล้วค่อยไปขึ้นของจริง พอเราเราตัดหัวผ้า ไว้เนี่ย มันจะทำให้เราเย็บได้ง่ายไง เราก็กะระยะตีนผีหนึ่ง อันนี้ก็คือการดามนะ หลบสาบ ก็ต้องเย็บไปก็ต้องคอยดูเส้นคอด้วยนะ ว่า มันตรงไม่ตรง แล้วทีนี้ก็ขิบ ขิบแล้วก็เดินกดกันแลบ แล้วก็ไปรีด มันก็จะได้อย่างนี้ นะ ทีเนี้ยตรงเนี้ยเราจะพับเย็บหรือจะพับสอยก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่เนื้องาน นะคะ โอเค